ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้ รีวิวนะครับผมเป็น เหรียญเหล็ก ของดราก้อนบอลนะครับผมจากขนมโอโตริซึ่ง EP นะครับเราจะเป็น EP ที่ 2 ในการ รีวิวแกะกันครับ EP นี้ผมได้มาทั้งหมด3กล่อง ซึ่งใครจำได้บ้างครับ EP แล้วเนี่ยผมได้กล่องที่ด้านหลังนะครับจะมีแบบตั้งแต่ 81 ถึง 160 ซึ่งวันนี้ผมได้ กล่องที่มีแบบตั้งแต่ 1 ถึง 80 มาแล้วผมแล้วก็ ที่ผมได้พูดไปคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สันนิษฐานว่าตัวเหรียญทองผมมีทั้งหมด 16 เหรียญ ตอนนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับผมเหรียญทองนะครับมีทั้งหมดอยู่14 เหรียญนะครับผม 14 เหรียญ เฮ้ยไม่14ดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอเคครับ14 เหรียญ ซึ่งผมเก็บไปแล้ว 5 เหรียญนะครับขาดอีก 10 เหรียญ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าผมจะได้เหรียญทองเพิ่มมาอีกหรือเปล่าแล้วก็ได้ลูกแก้วดราก้อนบอลเพิ่มมาหรือเปล่ารอบแล้วผมได้มา6 ดาวนะผม ขาดอีก 4 5 ลูกครับ1 ดาว 2 ดาว 3 4 5โอเควันนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวของ ขนมของผมแกะตัวเหรียญครับออกจากขนมกันดีกว่าผมโอเคไปแกะกันเลยครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมดได้แกะออกมาจาก ตัวของซองขนมไปแล้วนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด36 ซองซึ่งถ้าใครได้ดูตอนที่ผมแกะออกจาก ตัวขนมนะครับจะมีอยู่2 ซองซึ่งผมทำซองมันฉีกแล้วก็ มัน ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราได้เป็นเหรียญทองนะครับผม อยู่ในกองนี่แหละผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามา ค่อยๆดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะดู ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับมาขอหยิบชิ้นนี้ก่อนเลยนะกันนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้ ตัวอะไรเอ่ยอันนี้ดูจากด้านหลังครับไม่ทองแน่นอนครับผม นี่ได้เป็นทรังนะครับผมล่าง เป็น number 125นะครับ ทรัง ถัดไป ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็เป็นลายธรรมดาเหมือนกันนะครับ เป็นนี่ครับพิคโคโลนะผมเป็นตัวที่23นะครับผม ถัดมา นี่เลยผมเป็นโกคูนะผมเป็นตัวที่116นะครับ อันนี้ก็ไม่ทองนะครับผมแล้วก็ไม่เงินด้วยครับผมเป็นตัวอะไรเอ่ยเนี่ยเป็นพิกโกโลเหมือนกันนะครับ ตัว47นะครับ นี่ แกะออกมา อันนี้เป็นทองนะครับผมมาลุ้นกันครับว่าไล่ตัวอะไรครับ นี่เป็นโกเทนครับผม141อันนี้ไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วผมได้หรือยังนะครับเดี๋ยวต้องไป ดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เห็นไหมครับนี่ครับทองทองที่ผมพูดถึงนะครับทำมันฉีก ก็แกะมาดูกันเลยครับนี่ครับผมเป็น ตัวดาบูล่านะครับผม127นะครับ ตอนนี้ก็สรุปเราได้เหรียญทองมา2เหรียญแล้วนะครับ แกะกันต่อไป อันนี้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  ปุ๊บ นี่ครับอันนี้เราได้เป็น กุนลินนะครับผมตัวที่13ตอนนี้ลูกแก้วเรายังไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ดูจากขอบแล้วอันนี้เป็นขอบสีเงินนะครับผมมาดูตัวเลยครับนี่ครับเป็นโกคูนะครับผมตัวที่07นะครับผม ถัดมา อันนี้ก็เป็นสีปกตินะครับ เป็นนี่ครับ ตัวที่03นะครับ อันนี้ไม่นี่เหมือนผมจะได้แล้วนะครับ ถัดมา อันนี้ก็เป็นขอบธรรมดานะครับผมเป็นตัว โกเทนนะครับผม141อ๋อเห็นไหมผม141มีโกเทนแบบ สีทองกับ แบบปกตินะครับ ถัดมาอ๋ออันนี้ก็เป็น ขอบธรรมดานะครับผมเป็นตัวโกฮันนะครับผมตัว160ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ของคอลเลกชันนี้เลยนะครับ นี่เปิดมาก็เป็นขอบทองอีกแล้วครับมาลุ้นครับว่าเราตัวอะไรนะครับ เปิดมาปุ๊บนี่ครับเป็นทรังนะครับผม87ซึ่งอันเนี้ยเราจำได้เราได้แล้วครับในคลิปที่แล้ว อันนี้ก็เป็นขอบธรรมดาครับผมมาเปิดดู เป็นบลูนะครับผมตัวที่147แกะกันต่อไปครับ อันนี้เป็นขอบธรรมดานะครับผม ก็เป็นนี่ครับเป็น ร่างลิงนะครับผมตัวที่20นะครับ อันนี้ ขอบมันดูแปลกๆอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ตัวของลูกแก้วนะครับผมนี่ใช่แล้วครับเราได้ลูกแก้วเลข2ดาวมาแล้วครับ ถัดมาอันนี้ก็เป็นขอบธรรมดานะครับผมเปิดมาดูก็เป็น เวจิต้านะครับเป็นตัว34อันนี้เหมือนจะมีแล้วนะครับ นี่ก็เปิดมาก็เป็นขอบธรรมดาอีกแล้วครับผม ได้ตัวเป็น โกคูนะครับผม ก็86ครับ เปิดออกมาอันนี้ก็เป็นขอบธรรมดานะครับ เป็นตัวเวจิต้านะครับผมตัว ที่111นะครับผม อันนี้เปิดออกมาเป็นขอบ สีเงินนะครับมาดูกันครับนี่เราได้บูมาครับผมตัวที่10นี่ เปิดออกมา อันนี้ก็เป็นขอบธรรมดานะครับเป็น โกคูนะครับผมร่าง3นะครับผมซุปเปอร์ไซย่า3 1 2 1แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ขอบธรรมดาเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นคูริลินนะครับผม เลข42ครับ เปิดมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นขอบเงินอีกแล้วครับ นี่เป็นคูริลินนะผมเลข06นะครับ ขอบสีเงิน อันนี้ก็เป็นขอบปกตินะครับผมก็เป็นตัว อันนี้ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับเป็นจิจินนะครับ เลข52นะครับ มาเปิดอีกตัวนี่อันนี้ก็เป็นขอบทองอีกแล้วนะครับผมเป็นตัว นี่ครับเวจิโต้นะครับผมซึ่งเป็น ร่างฟิวชั่นระหว่างโงกุลกับเวจิต้านะครับผมก็เป็นตัว153นะครับ นี่อันนี้เปิดมาก็เป็นขอบทองอีกแล้วนะผมเป็นตัว เวจิต้านะครับผมเลข111ซึ่ง เหมือนจะ มี111แล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวธรรมดานะครับนี่ครับผม11ธรรมดาแล้วก็111ที่เป็นสีทองนะครับ วันนี้เราได้สีทองมา5ลายเลยครับแต่ว่าน่าจะซ้ำอยู่1ลาย เปิดออกมาอันนี้ก็เป็นขอบปกตินะครับ ก็ได้เป็นตัวโกคูนะครับผมตัวที่116นี่เราได้ซ้ำมาครับ116วันนี้เราได้ซ้ำมา1ลายนะครับ อันนี้นี่อันนี้ก็ได้เป็นขอบทองแล้วผม เป็นทั้งนะครับขอบทองแต่ว่าเป็นทั้งคนละ ล่างนะครับผมนี่เป็น95นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบปกตินะครับผมก็เป็นตัว ที่36นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบปกตินะครับผมเป็นตัวที่83นะครับ ถัดมาอันนี้ก็ขอบปกตินะครับเป็นตัวที่07นี่ อันนี้ก็เป็นขอบปกติครับผม โอ้โหอันนี้เป็นโกเทนนะครับเนี่ยก็เทน โกเทนเนี่ยเป็นร่างระหว่างโกฮังนะครับกับทรังนะครับรวมกันเป็นร่างฟิวชั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นขอบปกตินะครับผมนี่เป็นโกคูผมร่าง3นะครับ ตัว128อันนี้ก็นี่ครับไม่ต้องสืบเลยครับผม เห็นไหมผมเป็นทองทองออกมาแบบนี้มาดูทั้งตัวเลยครับ นี่เป็นหมายเลข18นะครับผมเป็นสีทอง98ครับ อันนี้ ปุ๊บ คุณลิลินนะผมเลข33ครับ อันนี้เป็นขอบเห็นไหมครับฉีกมาก็เป็นสีเงินนะครับผมตัวอะไรเอ่ย นี่เป็นโกฮันนะครับผม73โอ้โห อันนี้ได้เป็นสีเงินนะครับเป็นโกคูนะครับแต่ว่าใครเห็นไหมครับผมตำหนิคือเหรียญมันงอนะครับผม เห็นไหมครับเหรียญงอ น่าจะเป็นตำหนิจากทางโรงงานนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเคมได้หรือเปล่านะครับ ดัด น่าจะดัดได้อยู่ครับผม โอเคก็ดัดได้อยู่นะครับผมแต่ว่า จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ นี่โกคูผมเลข40นะครับผมโอเค ผลประกอบการวันนี้นะครับถ้าเราไม่นับ ตัวซ้ำ จากคลิปที่แล้วนะผมก็ได้ สีทอง นี่จะ ซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมเอ่ยครับผม นี่วันนี้ก็เราได้สีทองทั้งหมด7เหรียญนะครับผมแล้วก็ได้สีเงินมาทั้งหมด อยู่5เหรียญนะครับผม แล้วก็ได้เป็นเนี่ยลูกแก้วดราก้อนบอลมาเพิ่มอีก1ลูกนะครับผมซึ่ง ผมว่าตัวลูกแก้วนะครับหายากกว่า ตัวสีทองนะครับผมดูครับตัวสีทองผมได้มาโคตรเยอะเลยผมถ้านับรวมคลิปที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับสีทอง คลิปที่แล้วนี่ผมได้ สีทองนี้ ตัวนี้ นี่ผมอันนี้เป็นสีทองครับผมที่ผมได้ตอนคลิปที่แล้วนะ EP ที่1นะครับก็ มีโกคูเซลทั้ง 18 แล้วก็มังกรนะครับซึ่ง ถ้านับตัวซ้ำนะครับมี18เราซ้ำแล้วครับผม1ตัว แล้วก็โกคูอันนี้ไม่ซ้ำนะครับผมแล้วก็ส่วนเซลก็ไม่ซ้ำทั้งนี้ซ้ำครับผมนี่1ตัวส่วนอันนี้ ไม่ซ้ำฉะนั้นถ้านับรวม เหรียญสีทองที่เรามีทั้งหมดณตอนนี้นะผมที่ไม่ซ้ำเลยนะครับก็ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด10ลายนะครับผมซึ่งถ้าดูจากตัวกล่องเนี่ยเราขาดอีก5ลาย เดี๋ยวก็จะต้องตามหากันต่อไปนะครับส่วนเหรียญเงินเนี่ย การอันเก่าผมได้อยู่ นี่ครับเหรียญเก่าคลิปที่แล้วนะผมส่วนคลิปเนี้ย ผมได้มาอีก5ถามว่าซ้ำไหม ก็ไม่ซ้ำนะผมวันเนี้ยเราได้สีเงินที่เป็นลายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ ทั้งหมดสีเงินที่เรามีณตอนนี้นะก็มี1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ลายนะครับผมก็ ถือได้ว่าโชคดีผมที่ไม่ได้ตัวซ้ำแต่ได้ตัวซ้ำก็ดีเหมือนกันนะเป็นสีเงินซึ่งเป็นสีพิเศษ เท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสีเงินเนี่ยครับจะรวมอยู่กับตัวที่เป็นเครื่องหมาย question mark หรือเปล่านะครับผมก็ แต่นับดูนะครับเครื่องหมาย question mark นะครับมีอยู่ 14 แล้ว เหรียญที่ผมมีลองนับไปหนึ่งนะครับมีเหรียญทองอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 เหรียญส่วนเหรียญเงินนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เหรียญ รวมทั้งหมดนะครับมีอยู่18 เหรียญ แล้วผมมามองที่ว่าตัวที่เป็น question mark นะครับผมมีเพียงแค่14 เหรียญฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าที่เป็น question mark นะครับน่าจะไม่ใช่บ่งบอกถึงเหรียญทองหรือ เหรียญเงินแต่อย่างใดนะครับผมน่าจะ บอกแค่ว่า เหมือนแบบให้เราลองทายดูลองสุ่มดูมั้งว่าใครจะได้เลข ที่เป็น question mark ครับผมซึ่ง ต้องมาลุ้นกันนะผมว่าเหรียญทองทั้งหมด มีกี่เหรียญแล้วเหรียญเงินทั้งหมดมีกี่เหรียญ เดี๋ยวเราต้องตามหากันต่อไปนะครับผมว่าความจริงแล้วมีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญพิเศษ อะไรผมนอกเหนือจาก ที่ได้เห็นกันบ้างนะครับโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ส่วนอันเนี้ย ของที่เป็นเหรียญดราก้อนบอลเนี่ยคิดว่าน่าจะมี อีก 2-3 EP ได้นะครับจะเอาจนแบบว่าเราได้เหรียญครบทุก ลายแล้วกันนะครับผมถึงจะหยุดทำคลิป ของเหรียญดราก้อนบอลครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมมากดติดตาม กด Subscribe กันมาเยอะๆนะครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ